วันนี้ทำอะไร ep ห้า วันนี้เราจะวาดรูปโปเกมอนก็มีการ์ดเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูการ์ดนะ การ์ดโปเกมอนเราจะวาดรูปจากการ์ดโปเกมอน ไม่ใช่ เราจะเอาการ์ดโปเกมอนอะมาวาดตามรูปภาพนั่นแหละ นี่ น่ารักไหมล่ะ น่ารักมากเลยเนอะทุกคน พัดลมเลยเนี่ยพัดลมตึงตึงตึง <laughs> ตัวแรกที่เราจะวาดชื่อว่าตัวโลคอน นี่ น่ารักปะล่ะ ตัวแรกของเรา ตัวนี้ชื่อมาริวดีนะทุกคน แต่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 น่ารักมากเลยอ่ะ นี่คือหมีโคล่าของเรา แล้วพอดูเราว่าดี น่ารักมากเลยอ่ะ เราว่าเบลโรโนนี่ น่ารักไหมทุกคน ต่อมาเราว่าดีริวพร้อมที่จะดูไหมทุกคน แต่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 น่ารักมากเลย ตัวสุดท้ายที่เราจะวาดคืออะไร คือ pikachu อันนี้คือภาพรวมของเรา น่ารักมากเลยอะต่อไปสิ่งที่เราจะทำคืออะไร คือระบายสี เสร็จแล้วงานของเราพร้อมดูไหมทุกคนสองสามสวยมากอะ การวาดรูปนั้นเหมือนเป็นการผ่อนคลาย เรานั้นวาดรูปโปเกมอน วาดการ์ตูน รู้สึกดีทุกครั้งที่วาดตา จมูก ปากของตัวละคร เรารู้สึกเฉยๆกับโปเกมอน แต่พอวาดรูปแล้วใช้สีตามใจชอบ แล้วชอบ ฮ่าฮ่าฮ่า เรารู้สึกว่าเราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ skill เช่น ปิกาจูสีม่วง ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย